โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้ว นะครับผมมาลง rank กันก่อนดีกว่า นะครับตอนนี้ผมอยู่ World Class 3 นะครับ ผมไลฟ์ไปนะขึ้น World Class ตอนนั้น ก็มาลง rank กันเลยนะครับโอบาแบบดีจัดอะดีกว่าอองลีนิดนึงนะครับโอบาเพราะว่ามันไม่ค่อยลงต่ำไงแต่อองลีมันลงต่ำไงผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน นะครับเมื่อวานอาร์เซนอลก็ชนะไปทีหนึ่งไอ้เหี้ยมาร์ติเนลลี่กดเกือบกดแฮตทริกอะไอ้เหี้ย เปิดร่างทองว่ะร่างทองมาร์ติเนลลี่ แต่ผมเสียดายจัดเลยเหี้ยไม่อยากให้ขายโอบาเลย โอ้ แต่ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้ามันจะขาย มานะครับผม เดี๋ยววันนี้มีเปิดการ์ดบวก8ของไอ้ Battle Pass ด้วยนะไม่ใช่ดิ ไอ้แชมเปี้ยนอะ Champion Pass อะนะครับ มากันก่อนดีกว่า เจอเป็นฟูลเชลซีแล้วไง ก็มาลองดู ไม่รู้กองหลังเราจะเอามันอยู่หรือเปล่านะลูกากูเนี่ย เฮ้ย นิ่งอีกแล้วไง อย่านิ่งไอ้เหี้ยคลิปมันจะนานไม่ชอบ ให้คลิปนาน เอา GG หาอะไรอะ GG หาอะไร GG หาอะไรยังไม่ทันได้เล่นเลยเพื่อน นะครับ ผมไลฟ์ไปโคตรมันนะไอ้เหี้ยเจอแต่เกมแบบตึงๆอ่ะ
ดิดิเย่ ดร็อกบา
โอเค ไป ชี้มือชี้ไม้เอ้า แม่งไอแอนิเมชันช้าจัดๆ เอ้าจะวิ่งเหรอน้องโอเคได้อยู่
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
ได้อยู่แหละมั้ง แม่งโมงดีด้วยนะพี่ตู้อะ
เอาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
ไอเหี้ยนี่ลีลาเยอะ ลีลาเยอะ
โอ้โหดูนะครับ
มีด็อกบาร์ด้วยว่ะ
ยิงพลาดไปเองครับ
ด็อกบาร์ผมเจอในไลฟ์มาโอ้โหแม่งโคตรโหด
โลลองกอสเซียลนี่
ยิงไกลยิงปั่นเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง โคตรสุดอะผมบอกแค่นี้แหละ
พยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
มา ไม่รู้จะชนะหรือเปล่ากับไอ้ตัวนี้
ขยับ
แต่ก็
นิดนึงนะครับเลยทำให้เสียบอลไป
หวังว่าจะชนะ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งอะไร ไม่ได้เก่งอะไรหรอก โอ้โหโอ้โห
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอเคได้อยู่ ได้อยู่มงไปสวย
จากผู้สามตัวไปนะครับนั่นหมายถึงว่ายังมีลุ้นต่อครับ
สวย ไป ไป เอาบาโชว์ให้เด็กเขาดูโชว์ให้เด็กน้องเขาดู เอา
อัลบาเม่
วิ่งไม่วิ่งเอาบอลละเพื่อน
ชาก้า
ไม่วิ่งเอาบอลละเพื่อน
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ไม่วิ่งเอาโอ
และเขาก็ยิงเลยครับ
้ อะไร อะไรมึงเนี่ยโอ้โห ยิงออกได้ไงอ่ะ ผมกดนิดเดียวเองนั่นน่ะ โอ้โห ตลกกับกูแล้วไง
ข้างไปอีกครั้งครับ
โอ้โห แม่งเล่นตลกสามช่ากับผมแล้วไง โอเคไอ้เหี้ยนี่ก็ท่าเยอะเหลือเกินเอ้า
เขาโชว์จังหวะนี้ครับเหลือเชื่อครับ
ได้อยู่เลยมั้ง จับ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  มาร์ติเนสเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ถ้าดีนี่คือมันแบบเซฟจัดนะ
เล่นไปได้สวยเลยครับ
แต่ถ้าร้ายคือแบบก็ตามนั้นอะ โอเคหลุดเปล่าไม่หลุดว่ะ
อาบูเมยัง
มีกองหลังมันมาตัวหนึ่ง เสียดายมากเลยผมน่าจะนำด้วยซ้ำหนึ่งเมล็ดน่ะ ไม่นำเฉย ไอหานี่ก็ลีลาเยอะนะครับ ไป ไปโอ้นึกว่าไม่ผ่าน
เชส ฟาเบกาส
ชี้มือก็ไปดิ ชี้ทำไม หัดยิงฟรีคิกอยู่เนี่ยตอนเนี้ย คืนหลังมาก่อนแล้วกัน เอ้าเกือบ ทันปะเนี่ยไม่ทันไม่เป็นไร
เกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสนามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับ
ส่งไปตรงนู้น ไป ไป โอ้โหแบบนี้ก็งานหยาบอะดิครับ
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
งานหยาบอะดิครับน้อง
ก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
หลุดแบบนี้งานหยาบเลย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ถ้าปีแรกได้ปั่นก็ไม่ต้องถามหมอเลยถามพยาบาลอย่างเดียวนะครับ ดูดิ แม่งปั่นโกงอะปีแรกอะนะครับบอกแล้วถ้าปีแรกหลุดก็ไม่ต้องถามหมอ เอา ยืนนิ่ง
Goal scorer for Arsenal in
อย่ามาลีลาเยอะกับพี่น้อง
number 7.
อย่ามาลีลาเลยอย่ามาตอกส้นสวย
โชว์ทักษะด้วยลูก
สวย สวยเอ้าไม่ผ่าน
ตอกส้นให้เห็นอีกครั้งเลยครับ
อย่ามาลีลาเยอะกับพี่น้อง เราต้องเข้าบอลแบบแม่นๆนะตัวนี้แบบ
ด้านนะครับระหว่างสองคนนี้
เชิงมันเยอะ เชิงมันหนาหมาไม่แดกเชิงมันหนาหมาไม่แดกไงโอ้
ดิดิเย่ ดร็อกบา
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โห แม่งแข็งสุดๆแข็งสัสๆเอา ได้ครับ เดี๋ยวมึงเจอกู
นี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับ
เดี๋ยวมึงเจอกู มา
มาเสมอกันอีกแล้วครับ
เล่นดีๆไม่ได้ใช่ไหม
30.
ลีลาสัตว์ลีลา ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวผมยิงให้ไส้แตกเลย
ชิงกันอยู่ครับ
ยิงให้ไส้แตกเลยสวย เอา แม่ง บวกเบิร์กแคมป์ติดบวก 2ด้วยนะ
ดิดิเย่ดร็อกบา
หมดไป 6,000 กว่าล้าน ไอ้เหี้ยแค่บวก2นั่นเนี่ย แค่บวก2 ยังหมด
เชสฟาเบกาส
ไปไอ้เหี้ย
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
พูดลิ้นพันอีกแล้วกู
สองคนที่ปรีเข้าหากันครับ
บวก 2หมด 6,000 กว่าล้านนะครับ
ยอมกันเลย
ผมขายตัวได้ตัวหนึ่ง
นะครับก็ต้องพยายามรีบทุ่มเร็วแล้วนะครับต้องพยายามรีบบุกให้เร็วที่สุดครับ
แล้วกูพูดเบาเฉยอยู่ดีๆก็พูดเบา อยู่ดีๆก็พูดเบาโอเค
เชส ฟาเบกาส
โอเค ครึ่งหลัง
ถึง หมดเวลา
เราต้องเน้นอย่างเดียวละ
นะครับเรามาลุ้นกันต่อกับเกมในครึ่งหลังครับ
ไป ไป
อาบูเมยัง
ไป
เฮกเตอร์เบลลิน
อาบู โอบาอย่าลงลึกอย่าลงลึกอย่าลงลึกขอร้อง เอาเบยาลิน ไอ้เหี้ยมึงจะโชว์เหนือไง จะโชว์เหนืออีกแล้ว เออ ชวนไป ไป ไป โอ้โห
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ
ปื้อเอ้ย
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เหี้ยเอ้ย
นั่นเป็นลูกเตะมุมครับเชฟฟาบริกาสจะเป็นคนเตะครับ
ฟาเบ ไป ขอเปิดโค้งโค้ง
อาบูเมยัง ดิดิเย่ดร็อกบา
โอ้โห เหลือเบยาลินแล้วไง โอเค เอาเบยาลินออกไปจากเกมก่อนนะครับ ตัวนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นหวัดอยู่ เอาออกไปจากเกมก่อนไอ้สัตว์ แม่งตัวหางานให้เรา แต่บางครั้งมันก็ดีนะครับนานๆทีมันจะดีไงเราโอ้โห
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดแล้วเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเซฟได้
เกือบเกือบ
สุดยอดจริงๆ
เกือบ โอ้โห แข็งจัด ลูดิเกอร์ว่ะ ลูดิเกอร์เธอกับฉัน โอ้โห ผมเล่นแบบเข้าบอลอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ให้เกียรติข้างหน้าครับเขาต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
กดดันหนักๆแล้วอะ
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
กดดันหนักๆ
ลูกนี้เป็นประตูครับ
แม่งเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
สามารถทำประตูได้อีกแล้วครับที่เป็นลูกที่
กล้องหลัง 2-3 ตัว
ไปนี้นะครับ
เปิดมา
เล่นที่สุดยอด
แม่งเอาไม่อยู่
เชส
เฮ้ย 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 ทำอะไรนะ
ต้องบอกว่าลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งนะครับที่เขาโชว์ลีลาการต่อส้นให้เห็นครับ
โอ้โห เอา
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
โอ้โห เอ้ย กู ผมแพ้แล้วไง
โอ้เมื่อรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็
ยังหรอก ดูเวลาก่อนนะครับ
แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้
ดูเวลาก่อน โอเคไป
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เชสฟาเบกาส
วิ่งไปบ้างเฮ้อโอ้โห
อาบูเมยัง
วิ่ง เออ เออ เออ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
เออ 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 แม่เย็ด
แย่เมริกโอบาเมยองทำได้ครับ
ไอเด็กเหี้ย สักทีเหอะ โอ้โห
นี่เป็นเกมการแข่งขันที่แฟนๆคงจะได้ลุ้นกันสนุกสุดขีดจริงๆครับ
กว่าจะหลุด ไอ้เหี้ยโคตรกดดัน
มาถึงตรงนี้เสมอกันอีกครั้งแล้วครับ
มึงเอามาอีก1 เม็ด
ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตั้งใจยิงแบบนั้นหรือเปล่า
ผมไม่พอใจว่ะ ไม่ชอบผลเสมอเลย
แต่ก็คงไม่สนใจแล้วครับขอยิงให้เข้าประตูเป็นพอครับ
ไม่ชอบผลเสมอเลย ชอบผลไม้มากกว่า
ลูกากู
สวย เอา เออ ไป
เชสฟาเบกาส
ไป โอ้โห แตะบอลยาวไป ยาวไป
เท้าไปได้ดีเลยครับ
แม่งวิ่งยาวๆซิกาดาวโย่แล้วไง โอเคได้อยู่
เป็นการเข้าสกัดหนักเลยนะครับแต่ก็เป็นการเข้าสกัดโดนบอลครับ
ได้อยู่แหละมั้ง
แล้วก็เป็นลูกทุ่มไปครับ
ได้อยู่แหละมั้ง
ลูกากู
แม่งจะปั่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แม่งจะปั่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน สวย กอสเซียวนี่
ชาก้า
กอสเซียวนี่ โลเม ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นประตูครับ
ไปแล้วดิอู้
นะครับต้องการประตูขึ้นนำครับ
อะไร
จะลดความกดดัน
ยิงออกได้ไงอ่ะ
นำก็น่าจะเล่นสบายขึ้นครับ
โอ้โห
คุณสาธิตครับ
สองลูกแล้วนะเนี่ย
ความกดดันเนี่ยแหละครับมันมีผลต่อการทำประตูครับนี่คือจังหวะสำคัญเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อว่าจะพลาด
เออ
และช่วงนี้โรนัลโดสนี่เขาจัดหนักจริงๆครับ
โอ้โห อะไรอ่ะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวไปดูเปิดการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับผมไป มาครับผมมาเปิดของ Battle Pass เอ้ยไม่ใช่ดิ Champion ดีกว่าติด Battle แล้วไอ้เหี้ย ผมเล่นเกมอื่นเนี่ยมันจะชื่อว่า Battle Pass ไงอันนี้มันเป็น FIFA ไง มานะครับตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่ แค่18เองนะครับของก็ จะได้ประมาณไหนก็ไปดูรับทั้งหมดไปเลยแล้วกันขี้เกียจรอแล้วนะครับ แบบ กว่าจะถึงเลเวล30ไอ้เหี้ยมันต้องอีก 2-3 สัปดาห์ได้มั้ง ผมขี้เกียจรอแล้วนะครับตอนนี้ก็เวล18แล้วผมมาหมุนอันนี้ด้วยนะครับตอนนี้มีอยู่145นะ ดูว่าได้การ์ดบวก8มากี่ใบ นะครับจัดกันมาดู โอเค staff code มานะครับได้บวก8 2ใบมาเลยก็ได้นะ ที่เหลือก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วถ้าบวก8 2ใบออกนะ ของมันดีดีอยู่แล้ว มา โอเคการลุ้นไอคอน ถ้ามันมาไอคอนก็ดีไง แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกหรอก โอเค B2B อันนี้ B2B น่าจะชัวร์ๆมั้ง ไม่แน่ใจ นะครับ โอเคมีลุ้นบวก7 1ใบละเหลือ70นะครับอันนี้ผมเล่นยังไม่ถึงเวล30นะบอกก่อนมันไม่ได้เต็มกระดานแน่นอนนะครับ มา กันอีก ไม่น่าจะเต็มกระดานไม่ต้องไม่น่าหรอกไม่เต็มอยู่แล้วนะครับผมมาเลยอีก2ครั้ง นะครับบวก8ไม่น่าออกผมว่าดูจากทรงละ โอเคอีกครั้งหนึ่งไม่น่าจะเป็นอันนี้กับ2อันเนี่ยผมว่า บวก8นี่หลังสุดแน่นอนเอ้าออกเฉยเลยว่าออกของดีด้วย <laughs> มานะครับ300 บาทนะอันนี้ก็ประมาณนี้ มาเปิดกันเลยดีกว่าไม่รู้อะไรเป็นอะไรละ แต่เวลามีเยอะวันนี้การ์ดก็เยอะด้วย นะครับแต่ผมขอเปิดตังค์ก่อนแล้วกันนะ อันนี้500ถึง5,000ขออย่าให้หลักร้อยหลักพันขึ้นก็พอละ500ป่ะเนี่ย800ทำไมไม่หลักพันวะ500ถึง5,000โอเค ก็พอได้อยู่แหละมั้ง เงินก็ประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่นะก็ไปนับเอา นะครับขอเปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสตาร์โค้ด คานเข้าปะทะจัดไปของกองหลังนี่ใช่ปะ ใช่แหละการเข้าปะทะนะครับ โอเคไม่ต้องไปอะไรมัน อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเอากดแพ็คนักเตะดีกว่านะครับโอเคมานะครับการ์ดที่ได้เมื่อกี้ก็มีอะไรบ้างวะ น่าจะเป็นการ์ดพวกนี้แหละนะขอเปิดไปก่อนแล้วกันนะ การ์ดกากๆอะไรก็ช่างมันนะครับ โอ้โห เดินเลยเนี่ย เมนซ่า เมนซ่า ประเทศเดียวกับไอ้นี่เลย นะครับ ใครละมันชื่ออะไรแล้วนะ เอโต้ ไอ้เหี้ยไม่รู้จักเอโต้อีกกู นะครับ ประเทศเดียวกับเอโต้เลยนะครับ การ์ดอะไรดี บวก5 2ใบนี้ เอา 93 ก่อนแล้วกันนะครับ มา บวก5ที่ได้จากเวลไหนก็ไม่รู้ วิ่งอยู่นะครับ VDR เบอร์ 18 หรือเบอร์ 10 วะ ลาคิติกเหรอ ใช่แหละ โควาซิก ไอ้สัส 100M พลัง 102 นะ แต่ทำไมมันถูกจังอะ ถูกแบบนี้ไม่พี่ไม่ขายดีกว่า เฮ้ย มันมีใบนี้นี่หว่า การลุ้น ไหน เอาใบนี้ก็แล้วกันนะครับ BTB เช่า 3 วัน บวก 5 ดูดิ จะได้อะไร เป็นอนะเนี่ย รวมทุกตัว นะครับ เบอร์ 20 ฝรั่งเศส โอ้โห ไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่ต้องไปลุ้นนะครับ เบอร์ 20 มาแบบนี้ มา เอาการ์ดพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบวก8สักตัวหนึ่งก็พอแล้ว ผมว่า ขอบวก8หน่อย เฮ้ย อันนี้ปีอะไรเนี่ย 20U นะครับ เหมือนเส้นกัดบลัก ไม่รู้ตัวอะไร แต่พลังมัน 103 90 ล้านนี่เหรอ ถูกไป เอานี่มีบวก5อีก 1 ถึง 5 เอ้ย ไม่ใช่บวก5อีก 7 วันนะครับ เปิดกันก่อน บวก5อีก 7 วันนะครับ ดูดิ เบอร์อะไรนะ เบอร์ 10อ่ะ อิตาลีใคร เอาไม่ใช่เบอร์ 18 ไอ้สัตว์ ซานตันนะ ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ พลัง 104 มากันต่อ ไม่มีขนาดนี้ของเช่านะเนี่ย เบอร์ 24 นะครับ อันนี้ใคร อีเล็กเซน 2,000 ล้าน ของเช่ามันยังได้ไม่ดีเลยอะ แล้วของที่มันถาวรจะขนาดไหน คิดเอาละกัน มาผิวดำๆแบบนี้ ดีดีเย่ ดอกบา พลัง 109 โอเค 17,000 ว่ะ ไม่ใช่ของฟรีนะ ไม่ใช่ของฟรีดิของเช่าไอ้สัส นะครับ ดีดีเย่ ดอกบา ถ้าของฟรีก็ฟรีเอานะ ไม่เคยเปิดถึงได้ตัวหมื่นล้านเลย สูงสุดก็ตอเลสนะที่เล่นมา 7,000 ล้าน นะครับ ตัวอะไร เช็ค โอ้โห มาแบ็คนี่ไม่ต้องลุ้นเลยอะ แม่งเอ้ย ทำไมไม่มาพวกกองกลางกองหน้าพวกเนี้ยพอได้ลุ้นกันหน่อย มาปีน โอ้โห เปเรล่า นะครับ มีอะไรอีกบ้าง ไม่น่ามีละการ์ดพวกนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เป็นการ์ดกากๆ แล้วก็ 95 ใบนี้เลยละกันนะครับ 103 เก็บไว้ที่หลังละกัน เพราะว่ามันน่าจะได้ลุ้นผมว่า ไป ไป โอเค BOE เบอร์ 4 เยอรมัน คิมิดอ่ะ ใช่ปะ กันเทอร์ สัตว์เอ๋ย แม่งมาบ่อยจังวะตัวเหี้ยเนี่ย แล้วมันถูกแบบถูกมากๆเลยอะราคามันอะ โอเค มีใบนี้อีกหนึ่งใบ เอาไปลุ้นก่อนละกันนะครับ อันนี้ไม่น่าได้ลุ้นผมว่า บวก3ถึง5เนี่ย กูว่าบวก3อีกอะ ทำไมวะ กูทำอะไรผิดเนี่ย ทำไมกู เฮ้ย มาอยู่ 97 บราซิล ฮักอะ ใช่ปะ โอ้โห ไม่ใช่ด้วย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เขานึกว่าฮัก แล้วตัวเหี้ยเนี่ยมัน 23 ล้านเองอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูไม่เคยได้ตัวดีๆกับเขาเลยวะเนี่ย มา 98 ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อไอคอนมันหลุดมา ปีแคป ไม่เอาปีแคปแล้วกัน ขอไอคอน โอ้โห มึงเดินเลยอะ มึงเดินเลยอะ ก็ไม่ต้องลุ้นเลยอะ เดินมา ใบไหนก่อนดี 2 ใบนี้ ใบนี้แล้วกัน นะครับ บวก5ชัวร์ๆนะ พลัง100ชัวร์ๆอันนี้ มันต้องวิ่งอยู่แล้วแหละนะครับ มาลิเวอร์พูลนะครับ เบอร์17 ใคร อังกฤษ ใครวะ โจรนะ ไอสัตว์โจรตำรวจนี่หว่า 120 ล้าน ตัวพันล้านหมื่นล้านมันมีไหมเนี่ย มา โจรตำรวจไม่เอาแล้วนะ ขอตัวอื่นบ้าง มา LH ไม่น่าได้หลุนว่ะ เบอร์8 ฝรั่ง แลมพาร์ด ใช่ไหม แฟรงค์แลมพาร์ด โอเค 200 ล้าน โอเค ยังไงวะ ทำไมราคามัน ถูกกันจังอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะเปิดใบไหนก่อนดีเลย ถูกกันแบบนี้นะครับ ใบนี้ก็แล้วกัน นะครับ ขอตัวพันล้านขึ้นอ่ะ 2-3 พันอะไรก็ว่ากันไปดี โอ้โห EBS เบอร์4 หลังใครเนี่ย CM เจอราด ไอสัตว์ 200 ล้านอีกแล้วอ่ะ มาทั้งคู่แล้วทั้งเจอทั้งแรม ทั้งเจอทั้งแรม ไอสัตว์ทั้งแจมทั้งเลอ มา BTB ไป น่าจะดีสุดแล้วมั้ง BTB ไม่ก็ตอเลส BTB ไม่ก็ตอเลส EBS มา BTB มาเร็ว BTB ตัวแพงๆอ่ะ โอ้โห BTB สัตว์ แต่มัน หน้าประตูไง มันจะกี่บาท โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ มึงพลัง100มาจากไหนวะเพื่อน โอ้โห กูก็นึกว่าไม่มีตัวพ่อหานี่อีกละ แม่งยังมีอีกอะ อันนี้ละกันนะครับ บวก8เอาไว้หลังสุดเลย อันนี้ B2B แน่นอนนะครับ 103 ขึ้นนะครับ กับไอคอน กูขอไอคอนเถอะสักตัว ในชีวิตไป สักตัวในชีวิตที่ไอคอนเนี่ยไม่เคยได้เปิดได้เลย มาเร็ว โอ้โห BTB อีกละ ทีนี้มึงเสือกจะมา BTB โปรตุเกสอะ เปเป้ไอ้เหี้ย โคตรกากอะ พลัง103ได้103อีกแล้ว โอ้โห อะไรของมึงวะ อันนี้คือ 93 บวก 6 นี่คือพลัง101 ไม่ใช่ดิ 102 ใช่ปะ 103 ดิ ขั้น <coughs> พลังมันเท่าไหร่กันแน่วะ 100 กว่า งงโง่อีกแล้วเนี่ย ถ้าปีแคปมาบวก8นี่คือได้ลุ้นเลยอะ เอาจริงๆนะ ถ้าปีแคปมาบวก8แต่ถ้าปีแคปไม่มานี่คือ ก็ไม่รู้จะลุ้นอะไรนะถ้ามาปี3ปี3ปีบนอะถ้า3ปีล่างมาก็คุยกันได้ นะครับถ้า3ปีบนมาก็ไม่รู้จะลุ้นอะไรแล้ว ก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับกดที่ล่างเลข1นะครับมันต้องเป็นตัวที่1ของปีแคป โอ้ บวก8บวก8มาแต่มึงนายประตู ปีเฮียนี่ด้วย กูไม่อยากได้เลยอะ บวก8ก็จริงนะครับแต่มัน นะ ตามสภาพเลยอะ นี่ตัวที่ผมเปิดได้แพงที่สุดด้วยนะเนี่ยตัวเนี้ย บวก8นายประตูปีที่ไม่อยากได้เลย มาเป็นปีอื่นผมไม่ว่าเลยนะแต่มาเป็นปีนี้ไง โอ้โห โอ้ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะครับ ก็เหมือนจะดีใจแต่มัน ใครมันจะดีใจอะแบบเนี้ยมันดีใจไม่สุดอะเหมือนขี้ไม่สุดอะครับ เนี่ย บวก8ไอ้เหี้ยมีขายไม่มีขายด้วยตลาดโลกน่าจะขายได้ตอนนี้ผมว่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสียดายมากเลยถ้ามันมาเป็น ตัวดีๆนะปีแคปปีเคิร์ฟอะไรเนี่ย ไส้แตกแน่นอนนะตัวหลักหมื่นล้านผมไม่เคยได้เห็นได้สัมผัสกับเขาเลย โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันไปละ